คันเล็กๆประหยัดน้ำมันครับ คันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับ วิ่งแค่ 60,000 โล ปี 2015 แท้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านใช้น้อยมากๆนะ 60,000 เนี่ยคือรถเนี่ยอายุการใช้งานประมาณ 10 ปี แต่ว่าวิ่งแค่ 60,000 โลนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่าขายกันอยู่แค่ประมาณ 249,000 บาทเท่านั้นครับสำหรับคนที่หารถเล็กๆ ไปจ่ายตลาดหรือให้ลูกขับไปเรียน ผมแนะนำเลย โครงสร้างไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมใดๆนะครับ ชนหนักน้ำท่วมผมรับซื้อคืน 100%ครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่ามาด้วยสีเทา 5 ประตูนะครับ เป็นรุ่น 1.25 GL นั่นเองนะครับ ไฟหน้าต่างๆ ติดปกติครับ ตัวนี้มาด้วยสีเทาเข้มๆ ด้านข้างครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Maxxis นะครับ ยางตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูปียางล้อหลังให้นะครับ ตัวนี้ไม่เห็นมีปียางเลยนะครับ ในส่วนของ ดอกยางก็ยังเยอะนะครับ นะยังใหม่ๆอยู่นะ เพราะว่าลูกค้าวิ่งแค่ 60,000 โลเท่านั้น มินิมากเลยนะสำหรับรถของเจ้า Swift เนี่ยมันดูแบบน่ารักอะนะครับ ทรงเหมือนมินิคูเปอร์นะครับนะ แล้วก็ คิ้วกันสาดต่างๆมีมาให้ ตัวนี้เนี่ยมีกุญแจแบบ Smart Entry แล้วนะครับ เข้ารถโดยไม่ต้องใช้กุญแจแล้วมีคู่หน้าเลยประตูคู่หน้านะครับ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพงานพร้อมใช้งานนะครับ สีสันต่างๆ สวยงามแล้วนะครับ ด้านท้ายเป็นทรง 5 ประตูนะ ไฟท้ายสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ มีโลโก้ Swift นั่นเอง เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูครับ ตัวนี้เนี่ยต้องปลดล็อก central lock ในรถก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่ ก็เป็นทรง 5 ประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถพับเบาะราบได้นะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ พื้นที่ก็จะมีข้างล่างก็มีเป็นชุดปะลมยางนะครับ แล้วก็นี่ชุดเติมลมต่างๆ เดิมนะ ดูหลุมอะไหล่กาวครีม พื้นสีเทานะครับ อย่างนี้คือเดิม 100% นะครับ นี่ดูตรงนี้ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ ฝาท้ายไม่มีแกะเลย ไม่มีแกะเลยนะครับ นะไม่จุกจิกเลยรถรุ่นนี้คือถ้าวิ่งน้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าใช้นะครับ ใช้งานน้อยเครื่องยนต์ความสมบูรณ์ของช่วงล่างก็ย่อมดีตามนะครับ มาดูด้านในครับ ด้านในเนี่ยภายในเป็นโทนดำหมดเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า central lock กระจกมองข้างให้พับไฟฟ้ามาด้วยให้ปรับไฟฟ้ามาหมด มือจับเป็นโครเมียมนะครับ scuff plate Swift ครับ ตัวนี้มีปุ่ม push start แล้วเป็นกุญแจแบบ keyless แล้วครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ ดูเลขไมล์หน่อยครับ 17,207 โลนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะ รถเครื่อง 1,200 เท่านั้นก็ประหยัดน้ำมันมากๆ 20 โลลิตรขึ้น วิทยุใช้งานได้ปกติครับ นี่ มี USB CD นะ เสียบ USB ได้นะ ฟังเพลงจากมือถือ เอาเพลงจากมือถือเนี่ยเข้าตัวลำโพงรถก็ได้เหมือนกัน มี CD ได้ แอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็น เกียร์ CVT นะครับ ดูหัวเกียร์ใหม่ๆนะครับ เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายๆ ช่องวางของต่างๆ ช่องชาร์จ มี 1 ช่อง แล้วก็มีช่อง USB นะครับ อีก 1 ช่องนะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่องวางแก้วครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Inspection นะครับ เพราะฉะนั้น 5 ดาวนี่คือโครงสร้าง A เลย คอนโซลหน้าครับ สวยๆนะครับ มีเกะด้านหน้า ภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับ เดิมเลย เดิมสนิท แล้วเบาะผ้าไม่มีขาดด้วยนะครับ คุณดูสิว่า 60,000 โลเนี่ยสภาพเนี่ยนะครับ มันต้องบอกได้ผิวพรรณผ้าต่างๆ ต้องสวยงาม ปีกเบาะไม่มีขาดนะครับ กว้างนะ เป็นทรง 5 ประตูนะครับ คันเล็กๆ น่ารัก ขับง่าย จอดง่ายนะครับ ศูนย์บริการเยอะนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกอยู่แล้ว รถน้ำมันเนาะ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ซื้อขายมีราคานะครับ ก็ต้องบอกว่า 249,000 บาท ผมบอกเลยคุ้มนะ เครื่องยนต์ 1.25 นะครับ ตัวนี้เป็น 1,200 เบนซินนะครับ ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สภาพสมบูรณ์เลย นี่ดูคานหน้าก่อนนะครับ เดิมรูกลมสวยนะครับ น็อตแก้มไม่แกะ น็อตฝาหน้าไม่แกะนะครับ ดูได้เลยว่าเดิมจริงเนี่ยรูฝาโปรงหน้ายังกลมอยู่นะครับรูกลมนะครับ น็อตฝาหน้าไม่แกะเลยนะครับ น็อตแก้มซ้ายก็ไม่แกะ นะครับ มีชุดแผงคานหน้าต่างๆสมบูรณ์นี่น็อตข้างหน้าไม่มีการถอดแกะนะ ตัวนี้ ครับ ก็สติกเกอร์อยู่ครบก็ต้องบอกว่า 249,000 บาทนะครับ จะสดจะไฟแนนซ์บอกได้เลยรถปี 15 แท้นะครับ ก็ไม่เก่ามากนะครับ แล้วก็ยังเป็นทรงมินิมอลต้องบอกว่าทรงนี้อยู่ได้ยาวๆนะครับ เหมือนมินิคูเปอร์นะครับขับน่ารักน่ารักก็สนใจคันนี้นะ 087-440-8888 ดูรถที่โยรัชดา by คุณแบงค์อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ